เข้าใหม่มาให้ชมอีกแล้วนะคะคันนี้เลย Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดปี 19 นะคะสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆเดิมๆโรงงาน รถโมเดลห้างป้ายแดงนะคะ ประวัติเดิมเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอไมล์100%ค่ะพี่ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ค่ะสำหรับท่านไหนเล็งหาตามหานะคะรถรุ่นนี้อยู่ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะคันนี้รถเข้าใหม่นะคะพี่ราคาเต็ม 369,000 บาทค่ะนะคะภายในได้เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะมีหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่แอร์ออโต้เบาะหนังค่ะคันนี้นะคะด้านในเป็นสีดำสลับกับสี pink gold สวยๆเลยค่ะพี่ Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดคันนี้นะคะรอเจ้าของอยู่นะ ใครสนใจใครชอบอยากได้อยากโดนโปรดติดตามชมคลิปเต็มได้เลยนะคะแล้วคุณจะไม่เสียใจที่รับชมคลิปนี้นะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ในบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ คันนี้เลย Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดปี 19 สีบรอนซ์เงินนะคะพี่จ๋าคันนี้คือสภาพแรกเข้าเลยนะ ลูกค้าได้เห็นสภาพรถแรกเข้าใหม่ในบริษัทเราค่ะนะคะคันนี้นะ ราคาเนี่ย 369,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 ต่อเดือนนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ค่ะพี่จ๋าคันนี้นะได้ไมล์106,000 กิโลค่ะนะคะไมล์น้อยไม่กรอไม่กลับแน่นอนประวัติเดิมโครงสร้างศูนย์โรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยฮะกับสีกองไม้ตัดต่อตัดแต่งรับประกันไม่มีแน่นอนค่ะพี่จ๋าไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนนะคันนี้สำหรับท่านไหนสนใจ อยากได้รถนะคะไปใช้งานช่วงสงกรานต์กันนะ บอกเลยคันนี้สวยตรงปกห้ามพลาดค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะคะ พี่ดวงไฟคู่หน้าเป็นไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะพี่พร้อมไฟแบบ Full LED นะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋าป้ายทะเบียนนี้เลย 8กไก่สศ5277 กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะพร้อมกับตัวไฟ LED Daytime Running Light ค่ะ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยจากทางโรงงานเลยนะคะพี่จ๋าสวยๆอย่างนี้เลยนะคันนี้เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ พวกนี้นี่เดิมๆเลยค่ะพี่รับประกันได้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน 100%ค่ะนะคะ นี่เลยสภาพสวยๆอย่างนี้รอเจ้าของอยู่นะคะพี่จ๋า Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดนะคะปี 2019 คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลอยค่ะพี่ แม็กอลอยจากทางโรงงานค่ะนะคะเป็นแม็กอลอยสีพิเศษนะคะพร้อมมียางปี 2020 นะคะทั้ง 4 เส้นเลยนะนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ แม็กสภาพดีมากๆค่ะพี่ ซุ้มล้อด้านในนะคะไม่มีร่องรอยคราบสนิมนะไม่มีคราบโช้คแตกคราบน้ำมันนะคะพี่พวกรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยปั๊มน็อตต่างๆ ทุกอย่างจากโรงงานเนี่ยยังคงสภาพเดิมจากศูนย์เลยค่ะพี่จ๋านี่คือสภาพแรกเข้านะคะ ยังสวยงามขนาดนี้เลยนะคะพี่จ๋ามาลองรถมาลองขับได้เลยนะ ที่บริษัทเราค่ะ กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะพี่พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดตั้งให้ที่กระจกมองข้างสองฝั่งค่ะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มรอบคันประมาณ 40 รอบคันเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันหน่อยดีกว่าจ้ะพี่ด้านในสวยๆเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราเริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อนเลยดีกว่าค่ะพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสีดำ3ก้านทรงสปอร์ตมีตัว multifunction นะคะพี่นี่เลยพวงมาลัยไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะพี่จ๋าหนังเดิมหนังแท้โรงงานแน่นอนนะจ๊ะคันนี้ ตัวเบาะค่ะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังค่ะพี่เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะนี่เลยเบาะสภาพสวยงามค่ะนะคะ นี่หัวเบาะทางช่างเราก็ถอดเก็บทำสปาอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในเนาะแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้กับลูกค้าได้ดูกัน สตาร์ทคือติดง่ายมากปึ๊บ นี่เลยค่ะพี่เลขไมล์ 105,730 กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กอไม่กลับเลยนะจ๊ะพี่ ตัวเครื่องเสียงนะคะคันนี้เป็นเครื่องเล่นซีดี เป็นเครื่องเล่นซีดีก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวหน้าจอระบบสัมผัส เป็นจอ touch screen เรียบร้อยค่ะพี่ สามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆ ใหม่ ๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับอุณหภูมิออโต้ได้เลย ข้างนอกคือร้อนมากตอนนี้นะ นี่เลยแอร์เร่งให้เราแล้ว เห็นไหมคะระบบออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะนะคะ นี่ คอนโซลด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆดีๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ นะคะ นี่เลย ด้านหน้าก็จะเป็นสี two-tone นะคะพี่จ๋าเป็นสีพวกนี้เลยนะ สีดำนะคะสลับกับสี pink gold นะสีชมพูสวยๆเลยค่ะพี่แล้วก็พวกตัว คู่มือต่างๆทุกอย่างมีให้ครบหมดนะไม่ต้องห่วง นี่ค่ะ Vios ก็จะมีตัวกันลื่นกันสะบัดให้เรียบร้อยนะคะพี่แล้วก็ตัวกระจกพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่กดได้เลยค่ะพี่นะคะ ประตูฝั่งคนขับค่ะกระจกปรับระบบไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะพี่นะคะระบบ central lock อะไรพวกนี้ใช้งานได้หมดนะ ตัวโครงสร้างอึ๊บ ดึงให้ดูก่อนนี่เลย เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างให้ชัดกันเลยดีกว่านะคะนี่โครงสร้างค่ะพี่รอยปั๊มน็อต เม็ดอาร์คพวกนี้เห็นไหมคะเรียงเม็ดสวยนะไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปนะคะเม็ดอาร์คสวยๆทุกคันเลยค่ะพี่ นี่ ใส่แล้วเก็บเข้าไปเลย สำหรับใครนะอยากได้รถเที่ยวก่อนสงกรานต์นะคะมาเลือกชมมาลองขับได้เลยที่บริษัทเรานะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะพี่จัดไฟแนนซ์นะภายในวันสามารถรับรถกลับได้เลยที่บริษัทเรานะคะ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเนาะนี่เลยเบาะหนังนะคะสภาพสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นี่ อยากให้ลูกค้านะคะมาทดลองขับนะมาลองนั่งลองชมลองจัดไฟแนนซ์ดูได้เลย ตัวโครงสร้างขอบประตูด้านหลังเห็นไหมคะพี่รอยน็อตตามจุดประตูต่างๆพวกนี้สภาพสวยๆเลยค่ะพี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะเพชรยนต์เราไม่ย้อมแมวขายกับลูกค้าแน่นอนลูกค้าได้รถสวยคัดเกรดแน่นอนค่ะพี่นี่เลย นะคะได้รถสวยคัดเกรดแน่นอนคันนี้ ในราคานี้เลยนะผ่อน 6,000 ต่อเดือนเท่านั้นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดนะคะปี 2019 เรียกไมล์ 105,000 กิโลเท่านั้นนะคะกับราคาพิเศษเลยนะคันนี้ 369,000 ถูกมากๆค่ะพี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงท้าย นะคะเดี๋ยวดูที่เก็บสัมภาระด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังของทางตัว Toyota Vios กันบ้างเนาะที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่นะกว้างๆอย่างนี้เลยลึกๆเลยค่ะพี่รถไม่เคยติดตั้งแก๊สนะไม่เคยเป็นรถแท็กซี่รถวิ่งแก๊สนะสองระบบเป็นรถนะคะน้ำมันล้วนนะคะพี่ตรวจสอบประวัติศูนย์ตรวจสอบเล่มได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่างเราเนาะก็จะต้องเตรียมสปาแล้วนะคะเอมมี่ก็ขอมารีวิวให้กับลูกค้าได้ดูก่อนนะคะนี่คือ ด้านในก็จะเป็นพวกยางอะไหล่เนาะถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้กับคุณลูกค้าครบเลยค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะซื้อรถกับเราได้ครบแน่นอนรอยน็อตค่ะพี่นะฝากระโปรงท้ายนะน็อตสภาพเดิมสวยๆนะคะน็อตสภาพสวยมากๆนะไม่มีร่องรอยการชนหรือว่าการใช้งานหรือการแกะด้านหลังเลย นะคะพวกนี้นะคะถูกหุ่นยนต์เนาะจากทางศูนย์มือหนึ่งเนี่ย ประกอบมานะคะในการถอดออกเนี่ยต้องใช้หุ่นยนต์หรือใช้เครื่องยนต์ใหญ่ๆในการถอดคือตรงนี้จะไม่เหมือนเดิมอะค่ะแต่พวกนี้ลูกค้าดูได้เลยไม่มีการชนหนักถอดทำสีเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนค่ะพี่นะคะรับประกันได้เลยนะบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยนะคะคัดเกรดรถเข้ามาให้กับลูกค้าได้เลือกชมกันทุกคันเลยนะคะไม่ต้องห่วง สำหรับนะคะคันนี้นะก็จะมีตัวกล้องถอยให้เรียบร้อยนะคะพี่กล้องถอยกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวไฟท้ายคันนี้นะคะเป็นไฟท้าย LED แล้วเรียบร้อยค่ะพี่พร้อมเส้นโครเมียมนะคะตกแต่งอย่างสวยงามเลยโลโก้ Vios นะคะโครเมียมแท้ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ คันนี้นะ Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดค่ะพี่รถเข้าใหม่นะคะเอมมี่รีบรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยสำหรับท่านไหนสนใจนะมาลองชมมาลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เอมมี่นะเป็นที่ปรึกษางานขายที่บริษัทนี้มามากกว่า4 ปีแล้วนะคะบอกเลยเรื่องประสบการณ์รถยนต์นะคะการจัดไฟแนนซ์นะไม่เป็นที่2รองใครแน่นอนค่ะพี่มาได้เลยจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนแล้วก็ตัวน้ำมันคันนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ9195 E85 รองรับแล้วเรียบร้อยนะคะพี่จ๋าสะดวกสบายประหยัดน้ำมันได้เลยนะตัวนี้ นะคะสวยๆเลยนะคันนี้ Toyota Vios ค่ะพี่นะล้อแม็กอลอยขอบ 15 ยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะยางยี่ห้อเดียวกันค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่คันนี้นะรอเจ้าของอยู่นะคะผ่อน 6,000 เท่านั้นคันนี้นะใครอยากได้อยากโดนมาหาเอมมี่ได้เลยนะคะมาหาเราที่บริษัทเรานะคะมาหาเอมมี่ติดต่อเอมมี่เท่านั้นนะเอมมี่หรือว่าลูกค้านะคะไม่สะดวกนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดค่ะพี่บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับใครสนใจนะรีบเลยคันนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้อยู่ส่วนตัวห้องเครื่องกันแล้วนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi 1,500 cc นะคะเป็นขนาดเครื่องยนต์ 1,500 cc เครื่องยนต์เบนซินค่ะพี่นะคะนี่เราสตาร์ทรถไว้สักพักแล้วนะพวกเสียงพัดลมนะคะนี่เป็นไงพัดลมใช้งานหมุนอยู่นะคะพี่จ๋าไม่มีจุดใดจุดหนึ่งชำรุดสูญหายหรือเสียนะคะรับประกันได้เลยนะตัวห้องเครื่องไม่เคยถูกผ่านะคะเลขห้องเครื่องเลขตัวถังเลขต่างๆทุกอย่างตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะพี่ นะหัวน็อตแต่ละจุดสภาพสวยๆมีเม็ดอาร์คแต้มทุกจุดนะคะ เดี๋ยวเราดูน็อตเบ้าโช้คกันบ้างดีกว่านะคะน็อตเบ้าโช้คฝั่งขวาข้างคนขับนะคะพี่นี่เลยนะน็อต สวยๆเลยเม็ดอาร์คสวยๆเลยรหัสจากทางโรงงานก็ติดตั้งอยู่ครบทุกจุดค่ะพี่สติ๊กเกอร์ตามมอกนะคะเม็ดอาร์คด้านในด้านนอกเรียงสวยทุกจุดเลยนะน็อตยึดฝากระโปรงด้านในนี่เลยค่ะพี่ไม่เคยถูกการแกะถอดทำสีนะคะนี่เลย เดี๋ยวเราดูด้านซ้ายกันบ้างดีกว่าค่ะพี่นะคะข้างคนขับนะรอยน็อตตามจุดพวกนี้เห็นไหมจ๊ะสภาพสวยๆเดิมๆดีๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะนี่เลย นะคะน็อตฝากระโปรง เม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะเดิมๆโรงงานจากศูนย์เลยนะสติ๊กเกอร์ต่างๆทุกอย่างพวกรอยเม็ดอาร์คนะคะแผ่นกันความร้อนพวกนี้สภาพสวยๆเลยคันนี้ นะคะ ตัวคานหน้าเห็นไหมเอ่ยนี่ สภาพสวยๆเลยนะมองลึกเข้าไปด้านในนะคะ ไม่มีการชนหนักแน่นอน นะของเราตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคันค่ะพี่ตรวจสอบได้เลยนะคะแล้วก็พวกรอย ไม่ใช่ค่ะพวกของเหลวดูแลให้ใหม่หมดนะคะแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยออกรถกับเราไปนะคะนับหนึ่งใหม่เลยนะหลังจากวันรับรถนะคะพี่คันนี้เนี่ย Toyota Vios บอกเลยว่าเครื่องยนต์ทนทานมากๆนะคุ้มกับคนไทยแน่นอนใช้งานยาวๆค่ะพี่คันนี้ไม่ 105,000 กิโลค่ะ สำหรับนะคะท่านไหนนะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจ Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดปี 19 คันนี้นะคะไม่ใช้งาน 105,000 กิโลกับราคาผ่อน 6,000 ต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ค่ะพี่ คันนี้ราคาเต็มนะ 369,000 บาท ได้รถ Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดฟังก์ชันออปชั่นด้านนอกด้านในให้มาครบเครื่องเต็มๆเลยค่ะพี่จ๋าคันนี้ใครสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 096 725 736 ค่ะนะคะหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID ไลน์อยู่หรือ add ไลน์เบอร์โทรก็ได้นะคะเป็นไลน์ชื่อไลน์เอมมี่เลยนะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันค่ะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมขอรายละเอียดการผ่อนนะคะขอ location ร้านได้เลยยินดีมากๆค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะรีวิวอะไรกับลูกค้าได้ชมกันนะคะกดติดตามได้เลยสำหรับวันนี้นะเอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ